สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาดูต้นเสน่ห์จันทร์นะคะ อันนี้จะเป็นจันทร์ประกายดาวนะคะ ที่พามาดูต้นนี้นะคะ เพราะว่าจันทร์ประกายดาวต้นนี้คือต้นแรกนะคะ ซื้อมาหลายปีแล้วก็ทำการยกยอดไปแล้วนะคะ อันนี้ทำการยกยอดไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะนางแตกแบบว่า ดีมากนะคะ แตกหน่อออกหน่อดีมากเลยนะคะเพื่อนอันนี้คือต้นตอนะคะ ต้นตอต้นแม่นะคะ ที่เราทำการยกยอดไปแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกๆนะคะ ลูกๆตอนนี้มันก็โตไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ช่วง อ่า โคนของแม่เขานะคะ ก็กำลังแตกหน่อออกหน่อค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ผุดมาจากดินนะคะ ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ต้นนี้นะคะนี่ กิ่งนี้นะคะ ก็คือลูกของเขาอีกทีนะคะ เราก็ได้ทำการยกยอดไปแล้วนะคะ อ่า กิ่งนี้ต้นนี้นะคะ ใบนางจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ได้ลูกน้อยมาอีกหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็กำลังมีหน่อน้อยๆนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ว่ารอลุ้นอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเนี่ย ก็คือต้นนี้นั่นเองค่ะนี่ที่เราทำการยกยอดไปนะคะ แล้วก็ชำน้ำเอาไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนชำน้ำไว้แบบนี้ประมาณ ยังไม่ถึงเดือนดีนะคะ ตอนนี้รากนางออกดีมากนะคะ ถ้าเราจะชำน้ำนะคะเพื่อน พยายามตัดแบบว่าให้มีกิ่งแก่ติดไปด้วยนะคะ นางจะได้ออกแบบว่ารากได้ดีหน่อยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ แช่น้ำเอาไว้แค่นี้เองค่ะ เปลี่ยนน้ำนะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ เอาไว้ในร่มนะคะ เดี๋ยวนางก็จะออกรากเองค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ก็รอแยกนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เราทำการแยกไปหลายครั้งเลยนะคะ เพราะว่านางแน่นนะคะ ออกลูกเยอะมาก ออกดกมากเลยนะคะ นี่เห็นไหม ผุดขึ้นมาจากดินแบบว่าค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะหน่อออกค่อนข้างเยอะนะคะ ก็หลังจากห่างหายไปค่อนข้างนานนะคะ เราก็มาเปิดคลิปกันด้วยจันทร์ประกายดาวหรือว่าพวกเสน่ห์จันทร์ต่างๆนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็เริ่มมีเวลาว่างมาทำเกี่ยวกับต้นไม้แล้วนะคะ หลังจากที่ไปทำงานประจำกัน ค่อนข้างหลายเดือนนะคะ ตอนนี้ก็มีเวลามาทำเกี่ยวกับต้นไม้แล้วก็จะมีเวลาลงคลิปเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับบอนสีมั่ง แล้วก็เสน่ห์จันทร์ต่างๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการทำต้นไม้หรือว่าขายต้นไม้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำการย้ายต้นเสน่ห์จันทร์ต้นนี้นะคะ ออกไปที่เดิมนะคะ ให้นางได้แสงได้แดดบ้างนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ